สำนักข่าว AP รายงานว่าเมื่อวันพุธที่ 23 มิถุนายน britney spears นักร้องดังชาวอเมริกันวัย 39 ปี ให้การต่อศาลลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา ผ่านวิดีโอลิงก์เป็นเวลา 20 นาที เป็นการชี้แจงในศาลเปิดเป็นครั้งแรกของคดีนี้ ที่นักร้องดังร้องต่อศาลต้องการยุติบทบาทการเป็นผู้พิทักษ์ของนายเจมมี่ สเปียร์ บิดาวัย 68 ปีที่ทำหน้าที่ควบคุมการเงิน งานอาชีพ และชีวิตของเธอมานาน 13 ปี โดยว่าเธอต้องการให้ศาลยุติบทบาทการเป็นผู้พิทักษ์ของนายเจมมี่ที่ทำร้ายชีวิตเธอ และเธออยากได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมา ตลอดระยะเวลา 20 นาที britney spears ให้การต่อศาลที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึก พูดเร็ว แทบหายใจไม่ทัน โดยอ่านคำให้การที่เขียนเตรียมไว้ บริตนีย์ประณามพ่อของเธอและบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพิทักษ์ชีวิตของเธอ ที่เธอกล่าวว่ามีการบังคับให้เธอคุมกำเนิดและกินยาอื่นๆ ที่เธอไม่ต้องการกิน และยังห้ามเธอไม่ให้แต่งงานหรือมีลูก